สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ แฟนเพจกาแฟสด Coffman ทุกท่านนะครับ วันนี้ ทางเพจก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะมาขอเวลานะฮะแนะนำเซตเปิดร้าน 3 เซตที่ขายดีมากๆของเรานะครับ โอเคนะครับ 3 เซตเนี่ยมีเซตอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็เป็นตัวนี้ครับ 32,900 นะครับ 32,900 เนี่ยท่านจะได้เป็นเครื่องชงกาแฟรุ่น Elite นะฮะซึ่ง บดและชงในตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องบดอีกนะครับแล้วก็ รวมวัตถุดิบด้านล่างนี้ ทั้งหมดเลยนะฮะในเซต 32,900 นะครับ ขยับมาในเซตที่2นะครับหรือว่าเซตเนี่ยครับ 34,900 อันนี้แตกต่างกับเซตแรกยังไงนะครับแตกต่างกันที่เครื่องชงครับเครื่องชงตัวนี้นะครับเป็นเครื่องชงแบบที่ ชงอย่างเดียวไม่มีบดนะครับแต่ว่าในเซตเนี่ยก็จะมีเป็นเครื่องบดตัวเล็กแต่ว่าเป็น on demand นะครับเครื่องบด on demand เนี่ยก็คือเครื่องบดที่สามารถตั้งเวลาในการบดช็อตกาแฟได้ เพราะฉะนั้นช็อตกาแฟเนี่ยก็จะนิ่งนะฮะและได้ปริมาณที่แน่นอนตามเวลาที่ท่านตั้งไว้ซึ่งเซตนี้ก็รวมกับวัตถุดิบด้านล่างนี้เช่นกันนะครับท่านได้ไปเปิดร้านได้เลยจำนวนที่เราให้เนี่ยชงได้เป็นพันแก้วนะครับขายแล้วคุ้มมากๆนะฮะส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับก็เป็นเซต 36,900 เซตนี้ไม่ได้มีวัตถุดิบด้านล่างนะครับมีตัวเครื่องให้เป็นตัว Elite นะครับชงและบดในตัวเหมือนกับเซต 32,900 นะฮะแต่เซตนี้พิเศษก็คือเรามีเครื่องปั่น Commercial Blender ให้ปั่นทนปั่นนานปั่นถึกนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 9,900 บาทนะฮะซึ่งรวมอยู่ในเซตนี้และยังไม่พอนะครับยังมีกาแฟ Coffman ตัวพรีเมียมนะครับอีก10กิโลรวมถึง voucher เงินสดนะฮะ สามารถนำมาแลกซื้อวัตถุดิบหรือ accessory ได้มูลค่า 3,000 บาทนะครับ โอ้โหสุดยอดแห่งความคุ้มเลยนะฮะ นี่นะครับส่วนว่าในรายละเอียดแต่ละเซตเนี่ยจะได้ accessory อะไรบ้างก็มาอ่านในโพสต์นี้ได้เลย นะครับก็ สนใจเซตไหนนะฮะรีบๆเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ 025798130 ถึง 1 นะฮะ หรือว่าแอดไลน์ @coffmancoffee นะครับอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะฮะ หรือว่าคอมเมนต์มาด้านล่างโพสต์นี้หรือว่าตามเพจเราก็คอมเมนต์หรือ inbox มาได้เลยนะครับตามแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ วันนี้ก็เป็นการแนะนำสินค้าด้วยวิดีโอ ตัวแรกๆนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Coffman ของเราด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ